ไฟเครื่องโชว์ครับผมพบปัญหา ไฟเครื่องตัวนี้นะครับผมสีส้ม ตัวนี้ครับผมพบปัญหาก็คือ เซนเซอร์นะครับผมเซนเซอร์ โอ ทู เซนเซอร์ไอเสียครับ เสีย เซนเซอร์ไอเสียเสีย ลองดู บางทีไม่เสียก็ได้บางทีอาจจะเปียกน้ำครับผม ลองเสียบเบรกก่อน อ่ะมาส่อง อันนี้หายไปแล้วครับผม ก็คืออาจจะโดนน้ำนะครับผมก็อาจจะมีอาการรวน ก็ ถ้าเกิดว่าวันหลังขึ้นอีกก็ เสียบเช็คดูใหม่ครับผมถ้าเป็น เซนเซอร์ตัวเดิมก็ เซนเซอร์มีอาการเสียเริ่มรวนครับผมก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับผม โอเคครับผม ไว้วันหลัง น้ำมันเครื่องเขาบอกว่าไม่ต้อง เครื่องน้ำมันเกียร์ไม่ต้อง